สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง KaLaLand ครับ วันนี้จะพามาดูมะพร้าวบอนไซที่ผมเลี้ยงน้ำเอาไว้นะครับ หน่อเริ่มเขียวแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ หลังจากที่ผมได้เอ่อ รอรากด้วย เปลือกมะพร้าวนะครับปุ๋ยมะพร้าวแล้วรากมันไม่ค่อยออก แล้วผมก็เลยย้าย ไปเอาไปใส่น้ำด้วยครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ เนี่ยนะครับ ย้ายเอาน้ำใส่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามัน ไปยังเป็นไงบ้าง แต่นี้ผมเลี้ยงน้ำตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ รากก็สมบูรณ์เหมือนเดิม นะครับยาว หน่อก็เริ่ม เขียวแล้วนะครับเนี่ยดูรากนะครับ รากทะลุ เปลือกมะพร้าวเลย อันนี้ก็กำลังโผล่ออกมา ถ้า ท่านผู้ชมที่เลี้ยงอยู่ตัวเนี่ยกรีดได้เลยนะครับเนี่ยกรีดได้เลย เพราะว่ามะพร้าวบอนไซเราจะได้ไม่ยาวนะครับถ้าท่านต้องการให้เตี้ยนะครับ เดี๋ยวมาดูลูกต่อไปนะครับ ลูกนี้ที่ผมเคยลงให้ดูนะครับว่ามันมีรากเดียว นะครับตอนที่ว่าผม เลี้ยงขุยมะพร้าวนะครับ นี่ มีราก ที่สองรากที่สามโผล่ กำลังเริ่มโผล่นะครับ รากนี้ก็เดินดี ถ้าถ้าปลายรากมันสีขาวๆอย่างเงี้ยแสดงว่ามันเดินนะครับ เดินดีแต่ถ้าปลายรากสีดำรากมันจะหยุดเดินนะครับ ท่านผู้ชมต้องสังเกตดูนะครับถ้ารากหยุดเดิน ต้องหาวิธีตัดปลายรากหรือ เปลี่ยนน้ำนะครับเพราะว่า ในน้ำมันอาจจะ น้ำมันอาจจะเสียนะครับน้ำอาจจะไม่มีออกซิเจนนะครับ โนตัวนี้ก็ นี่ก็กรีดได้นะครับเนี่ยกรีดได้แต่ว่ามันยังไม่เห็น ยังไม่เห็นใบ เห็นแค่ไอ้ ถ้าเห็นใบขึ้นมาหน่อยๆน่าจะดีกว่า มาดูต้นนี้นะครับ นี่ รากออกสี่รากแล้ว ถ้าไม่ใส่น้ำรากมันจะไม่ค่อยอยากออกนะครับ แสดงว่ามะพร้าวนี่มันชอบความชื้นนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็อันนี้ก็กรีดได้แล้วนะครับเนี่ยเพราะว่า ใบ เริ่มเห็นใบแล้วนะครับ ถ้าเห็นแต่ไอ้ เนี่ยเขาเรียกอะไรล่ะ ไอ้ กาบมันเนี่ย มันก็ยังน่าจะยังกรีดไม่ได้เพราะว่ายังไม่เห็นใบแบบนี้นะครับ อันนี้ใบเริ่มโผล่แล้วเราก็เราก็กรีดกาบพวกนี้ แล้วก็ฉีกออกเอาไว้นะครับ เดี๋ยว คลิปคลิปกรีด เดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับ ส่วนไอ้ลูกนี้ที่ผมเคยลงให้ดูว่ามันแปลกๆนะครับ หน่อมันก็โตขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่รากไม่มี ดูนะครับ รากไม่มี แต่หน่อมันโผล่ออกมาเรื่อยนะครับ มัน โผล่ออกมาไม่เหมือนอันอื่นนะครับมันแปลกๆตอนนี้ก็ยังแปลกอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่รู้ว่ามันจะ ยังไง ไปยังไงมายังไง เปลือกนี้ นี่แข็งนะครับ เนี่ย แล้วยอด ไม่รู้ยอดจะออกมาหรือเปล่า หน้าตาแปลกๆไม่มีราก แต่ตัวเนี่ยตัวหน่อมันเนี่ยมันดันออกมาเรื่อยนะครับ โผล่ออกมาเรื่อยเลย อันนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามผลงานต่อไปนะครับ ว่า มันจะ รอดหรือเปล่าหรือว่า ไม่มีราก มันจะยุบหายไปเฉยๆนะครับ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆและท่านผู้ชมได้ ดูกันนะครับว่า ไปถึงไหนแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง KaLaLand นะครับเพื่อนๆครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ